ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการชีวิตดีมีความสุขค่ะ รายการหลักสูตรพัฒนาทักษะชีวิตของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผลิตรายการที่สถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้วิทยากรของเราค่ะ มาต้อนรับอาจารย์ดร.กรกฤช ศรีวิชัยนะคะ หรือว่าครูติ่งค่ะ ต้อนรับครูเป็นตอนแรกเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เห็นว่าเหินฟ้ามาเลยแหละค่ะ
<laughs>
<laughs> ลัดฟ้ามาจากไหนคะเนี่ย
อ้าวมาจากเชียงใหม่ครับมาจากเมืองที่
โอ้
ตอนนี้กำลังมีภัยธรรมชาติน้ำท่วม PM 2.5 เลยนะครับ
จากเมืองที่แบบสวยสดงดงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบ จนปัจจุบันนี้มันเป็นเมืองแห่งมลภาวะ ครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ความจริงแล้วนะครับน่าจะเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ ว่าทุกอย่างที่มีการพัฒนา ก็ย่อมที่จะมีผลกระทบตามมา ดังนั้นถ้าเราตระหนักรู้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเรามีความรู้ความเข้าใจตัวครูติ่งก็คิดว่าเราก็น่าจะเตรียมความพร้อมมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้มันเกิดปัญหา
ค่ะ
นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ครูติ่งตัดสินใจที่จะมาร่วมรายการในครั้งนี้ครับ
อ๋อ นี่แหละค่ะ เข้าสู่ประเด็นเลยว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้แล้วก็ใส่ใจเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกัน ไม่ใช่ให้ความสำคัญเพียงแค่ในบทเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าการเรียนในบทเรียนนั้นก็คือถือว่าเป็นการสอนให้เรารู้เข้าใจแต่สิ่งที่คนไทยยังต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือการนำมาใช้ให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจริงๆ
ค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มันมีอะไรที่มันแบบน่าตกใจนะครูว่าเราไม่คิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
ใช่ครับก็เอาล่าสุดเลยนะครับก็อย่างเช่น กรณีของแผ่นดินไหว ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ความจริงตัวนี้เราก็อยู่ในแบบเรียนที่เราสอนนักเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งนานแล้วเนี่ยครับแต่พอเกิดแผ่นดินไหวมันก็เกิดความตื่นตระหนก
ค่ะ
แล้วก็เกิดผลกระทบที่ถือว่าก็ค่อนข้างรุนแรงเพราะก็ต้องยอมรับว่าคนไทยเราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
แต่สำหรับครูเองครูเป็นผู้สอนเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าแผ่นดินไหว ในประเทศไทยเราก็มีรอยเลื่อนต่างๆด้วย
ใช่ครับเรามีรอยเลื่อน รอยเลื่อนขนาดใหญ่เราประกาศตั้ง10จังหวัดนะครับความจริงเป็นแผนที่ที่กรมทรัพยากรธรณีเราประกาศเลยนะครับว่าเรามี10จังหวัดที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวอยู่แล้วด้วย
คือรู้กันมาตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่ครับ
แต่ทำไมเราไม่ตระหนักไม่ตื่นรู้ล่ะคะ
ใช่ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่รายการของเราในวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนน่ะนอกจากมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะมีเจตคติที่ดีแล้วก็ตระหนักแล้วก็สามารถเตรียมความพร้อมหรือที่เราเรียกว่าทักษะชีวิต
ค่ะ
นะครับ
ใช่เลยนะคะ เพราะว่าหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องด้านการพัฒนาทักษะชีวิตของชีวิตดีมีความสุขของเราเนี่ย ก็จะมีเนื้อหา ต่างๆที่น่าสนใจจากวิทยากรแต่ละท่านที่ดิฉันเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่ติดตามเป็นอย่างยิ่งนะคะวันนี้ครูมาอยู่กับเราเนี่ยมาเปิดรายการกันตอนแรก ถ้าพูดถึงเรื่องภัยธรรมชาติปัญหาสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ยที่ครูอยากจะมาคุยกันตลอดทั้ง10ตอนเนี่ยมันน่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงบ้าง
อัปเดตสุดเลยคือวันนี้ ทำไมเรารู้สึกว่า อุ๊ยทำไมฝนตกแล้วอะเพิ่งเข้าฤดูฝนแต่ทำไมฝนตกหนักจังเลย
โอ้เร็ว เร็วมากปีนี้รู้สึกฝนมาเร็ว
นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะใช้คำว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าทำไมฝนมาเร็วแต่ความจริงแล้วถ้าเราติดตามข่าวหรือไม่ต้องติดตามข่าวก็ได้ทุกครั้งที่ทุกวันนี้อุปกรณ์ที่เราถือว่าเป็นปัจจัยที่5ของเราเลยก็คือโทรศัพท์มือถือทุกครั้งที่เราเปิดความจริงแล้วประเทศไทยของเราก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับว่าประเทศไทยของเรากำลังเข้าสู่ภาวะที่เป็นลานิญาแล้วแต่พอเราได้ยินคำว่าลานิญาลานิญาแล้วยังไงต่อ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับซึ่ง
<laughs> บางคนยังแยกไม่ออกลานิญาเอลนิโยมันคืออะไร
นี่แหละครับเนี่ยนะครับคือสิ่งที่คุณติ่งถึงบอกว่าความจริงเราเคยได้ยินแต่เรายังอาจจะขาดความรู้จริงๆว่าลานิญาเป็นยังไงนะแล้วเอลนิโยเป็นยังไงนะแล้วเราจะต้องเตรียมความพร้อมกับทั้งตัวเราเองทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนหรือภาครัฐเราจะต้องทำยังไง
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่รอฟังแต่ข่าวของทางภาครัฐ
ใช่ครับ
ฟังข่าวของกรมอุตุอย่างเดียว
ใช่ครับ
ภาคประชาชนอย่างเราเราท่านๆเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมกันแทบทุกฤดูกาลเลยใช่ไหม
จริงครับเพราะว่าตัวครูติ่งเองเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะพัฒนาได้ก็คือต้องเริ่มจากตัวเราทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องเริ่มจากตัวเราถ้าเราจะรอให้ ภาครัฐบาลเข้ามาส่งเสริมเข้ามาช่วยแต่ถ้าเราไม่เริ่มจากการช่วยเหลือตัวเองก่อนหรือตระหนักรู้เหมือนที่เราเน้นในคำนี้มากๆเลยตระหนักรู้แต่แค่ตระหนักรู้ยังไม่พอก็คือจะต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็นำมาใช้ได้จริงๆ
อืมค่ะสิ่งหนึ่งที่ น่าสังเกตนะคะครูว่า ช่วงระยะสัก5ปี10ปีเนี่ยค่ะครูรู้สึกถึง สิ่งที่ฝรั่งเขาชอบเรียกกันอะ climate change
ใช่ครับ
อืม
ก็ความจริงแล้วเนี่ยเราได้ยินคำเนี้ยมานานแล้ว นะครับมานานแล้วมากแต่นี่แหละครับคือสิ่งที่ เราได้ยินแต่เรายังไม่รู้จริงๆว่าเขาคืออะไร
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราเคยได้ยินคำว่า climate change
แปลเป็นไทยอย่างง่ายๆ
ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยเลยก็คือคำว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
อืม
ซึ่งคำว่าสภาพภูมิอากาศจริงๆอ่ะมันคือเป็นข้อมูลที่เรามีการบันทึกไว้ อย่างน้อย30ปีนะครับ
โอ้
อย่างเราเคยได้ยิ
นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นว่าประเทศไทยของเราเป็นเขตร้อนชื้น
ใช่ค่ะ
แม้แต่คำนี้ร้อนชื้นบางคนงงว่าเอ๊ะทำไมร้อนต้องชื้น เนื่องจากความจริงแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยมีเรื่องเป็นขวานจริงไหมครับพอเป็นขวานปุ๊บสองฝั่งของภาคใต้จะเป็นมหาสมุทรเลย
ค่ะ
และประเทศไทยของเราก็อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากเราอยู่เหนือเส้นศูนย์มาประมาณ15เส้นเองนะครับซึ่งดังนั้นแปลว่าสองฝั่งของเราเนี่ยเป็นมหาสมุทรและเราอยู่ในเขตร้อนเมื่อเขตร้อนปุ๊บทำให้น้ำในมหาสมุทรเกิดการระเหย
อ
ดังนั้นเราจึงมีความชื้นในอากาศที่สูง
ืม
ความชื้นเหล่านั้นก็รวมกันกลายเป็นเมฆดังนั้นเวลาเรามองท้องฟ้าปุ๊บเราเห็นเลยว่าประเทศไทยเราต้องมีเมฆก้อนปุยๆเหมือนแกะตลอดเลยและเมฆนั้นก็ตกลงมากลายเป็นน้ำฝนนี่แหละครับคือที่เราเคยได้ยิน
อ๋อ
มาประเทศไทยเป็นเขตร้อนชื้นร้อนชื้นอ้าวแล้วร้อนชื้นเป็นยังไง
อา
ร้อนชื้นแปลว่าร้อนปุ๊บจะมีฝนตกสังเกตเลยว่าฝนต้องตกตอนเย็นหลังเลิกเรียนหลังเลิกงานฝนชอบตกเลย
ค่ะ ฝนเวลาราชการ
ใช่ เราจะพูดอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเราจะสังเกตเลยว่าเริ่มจากตัวเราเนี่ยถ้าตอนบ่ายๆอ่ะเรารู้สึกร้อนอบอ้าว
ค่ะ
นั่นแหละน้ำเกิดการระเหยแล้วล่ะ
อ๋อมันเป็นวงจรของมันแบบนี้
ใช่ครับนั่นคือสิ่งที่ครูติ่งมาที่นี่ก็คือเราตระหนักรู้ละแต่อันนี้แหละเราก็ต้องเตรียมละ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะถ้าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันเหตุเกิดการขึ้นตามมาก็คือ
น้ำท่วมแน่ๆ
น้ำท่วม ใช่ไหมครับหรือถ้าปีนี้แห้งแล้งใครเหมือนเช่นมันมีสองแบบนี่ มันมีทั้งฝนตกหนักกับแห้งแล้งเลยเอาถ้าแห้งแล้ง เราเตรียมตัวยังไง แน่นอนเราก็ต้องการเตรียมน้ำใช่ไหมครับระบบชลประทานหรือถ้าแห้งแล้งก็จะมีโอกาสเกิดไฟป่า
อืมเป็นผลกระทบเป็นทอด
พอเกิดไฟป่าปุ๊บแน่นอน PM 2.5 ใช่ไหมครับแล้วแน่นอนพอเกิดไฟป่าเกิดควันก็ทำให้ฝนตกลงมามีฤทธิ์เป็นกรดเพราะเมื่อก่อนอะตอนเด็กๆเดี๋ยวคุณติ๋งก็คืออายุเยอะแล้วนะครับตอนเป็นเด็กเนี่ยน้ำฝนเนี่ยแถวบ้านคนชาวบ้านก็จะมีโอ่งเก็บน้ำฝนได้
ๆมาอีก ค่ะ
เอาน้ำฝนนั้นเอามากินได้
ค่ะเห็นว่าหวานใช่ไหมคะน้ำฝน
หรือก็ไป ใช่แล้วก็ไปเล่นน้ำฝนได้ทุกวันนี้โอ้โหไม่ได้แล้ว
กินไม่ได้แล้วเหรอคะ
ใช่ครับหรือถ้าเราจำได้เมื่อสักประมาณ2 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะว่าเดือนเมษาโหร้อนมาก
ค่ะ
เหมือนเมืองไทยเป็นเมืองขึ้นของพระอาทิตย์เลย
<chuckles> แหมครูเปรียบเทียบเห็นภาพมากเลย <chuckles>
ใช่ไหมครับก็นั่นแหละครับก็คือแปลว่าเราเคยได้ยินแบบภาวะโลกร้อนภาวะโลกร้อนมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
นี่ไงคือสิ่งที่บอกแล้วว่าเขากำลังมาแล้วนะเขากำลังเกิดขึ้นแต่พวกนี้เขาเป็นภัยเงียบ
อา
พอเป็นภัยเงียบบางทีเงียบเกินไปเนาะ
อืม ค่ะ
เราก็แบบว่า ก็เคยชินไปเรื่อยๆทำให้เกิดการขาดการเตรียมตัวอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งก็ถ้าเราเทียบกับเรามองประเทศอื่นเนี่ย ก็คือเรามองเพื่อให้ดูเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
อย่างเช่นประเทศที่เขาอยู่ในเขตภัยพิบัติเนี่ยเขาจะมีความเตรียมความพร้อมตั้งแต่เด็กเลยเช่นออกบ้านปุ๊บ เราออกบ้านปุ๊บ เขาจะต้องมีร่มพับเล็กๆเลยแต่ของคนไทย
ค่ะ
วันนี้ฝนตกยังไม่กลับบ้านดีกว่า
<chuckles> ไปหลบฝนตรงนั้นตรงนี้
ใช่
<chuckles> จริงๆอย่างญี่ปุ่นนี่เขาก็มีเรื่องของการเตรียมความพร้อมหลายๆอย่างที่ เราดูแล้วก็น่าจะเอาแบบเขาบ้างนะ
จริงครับเพราะว่าครูติ่งชอบคำนี้เลยนะครับเราดูเขาเนาะเพื่อให้ถือว่าเป็นต้นแบบไม่ได้ดูว่าเปรียบเทียบอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราดูเขาแล้วก็บอกว่าเพราะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นประเทศที่อยู่ในเขตภัยพิบัติเยอะมากเพราะเขาเป็นเกาะพอเป็นเกาะปุ๊บแน่นอนฝนเวลาเขาตกก็ต้องตกหนักเพราะครูติ่งบอกแล้วว่าฝนตกมันเกิดจากน้ำในมหาสมุทรเกิดการระเหยดังนั้นประเทศเขาฝนตกบ่อยและยังไม่พอประเทศเขาเป็นเกาะ
แผ่นดินไหว
ให้เพราะการเป็นเกาะเนี่ยแปลว่าทำไมอยู่ดีเขาโผล่ขึ้นมากลางมหาสมุทร ดังนั้นแปลว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องมีแมกมาดันขึ้นมาดังนั้นตรงนั้นจะมีรอยต่อนั้นเขามีแผ่นดินไหวประเทศเขาก็เลยต้องเตรียมตัวเช่
มีความเสี่ยงตลอดเวลา
นการสร้างอาคาร ใช่ไหมครับการสร้างอาคารก็ต้องมีความแข็งแรงอย่างข่าวของประเทศไทยเนี่ยเราสะเทือนใจกันทั้งประเทศเลย
ค่ะ ใช่
ว่าทำไมเอ้าอาคารของเราก็ถล่มหรือวิธีการหนีหรือวิธีการถ้าเกิดแผ่นดินไหวเราจะทำอะไรเป็นอันดับแรก
คือจริงๆหลายๆเหตุการณ์เนี่ยมันน่าจะเป็นกรณีศึกษา ที่ทำให้มีการส่งเสริมเรื่องของการเรียนรู้และทำให้คนตื่นรู้ตระหนักได้มากๆนะคะครู
ใช่ครับเพราะเราจะได้เคยได้ยินคำบ่อยคือคำว่าถอดบทเรียน
ใช่
ถอดแล้วอย่าลืมเอามาใส่
มันเหมือนถอดแล้วถอดอีก
ถอดแล้วก็วางทิ้งไว้เฉยๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะช่วงเวลาของชีวิตดีมีความสุขในหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าทุกๆท่านจะมาเรียนรู้ตื่นรู้ไปพร้อมๆกันนะคะตระหนักแล้วก็ใส่ใจค่ะในสิ่งที่อยู่รอบตัวเราโดยเฉพาะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งต้องบอกว่า ช่วงระยะเวลาจากนี้ไปก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนสักอย่างนะคะครูที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของมนุษย์เราอะ
เราต้องใช้คำว่าหลายอย่างที่
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
เราอาจจะไม่คาดคิดว่าเรามักจะบอกประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศในน้ำมีปลาในนามีข้าวประเทศไทยของเรา
เป็นเมืองพุทธ
เป็นเมืองพุทธอุดมสมบูรณ์ข้างเหนือมีป่าไม้ภาคกลางมีที่ราบลุ่มเพาะปลูกภาคใต้มีชายฝั่งทะเล
ค่ะ
แต่เคยมีใครคิดไหมครับว่าเมื่อเหตุการณ์เมื่อ20 ปีที่แล้วเกิดสึนามิ
อ๋อปี47
47ซึ่ง
ดิฉันยังไม่เชื่อเลยนะตอนนั้นอะ
นั่นแหละครับ
จัดรายการอยู่มีคนบอกว่าแผ่นดินไหวดิฉันยังขำๆยังนึกในใจว่าธรรมดามันก็คงแบบสะเทือนสะเทือน ที่ไหนได้พอหลังจากจัดรายการเสร็จตกใจเลยค่ะครูว่าเฮ้ยมันร้ายแรงขนาดนี้เลยหรือ
ใช่ครับก็คือทำให้เกิดการสูญเสียที่เยอะหรือเอาล่าสุดเลยดีกว่าเพราะแต่สึนามิเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันนานพอนานปุ๊บคนไทยลืมละ
ค่ะ
แผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าตอนเกิดแผ่นดินไหวนะทุกคนทำอะไรเป็นแบบแรกคุณติ่งเชื่อว่าทุกคนนั่งนิ่ง
ดิฉันตกใจ
ใช่
วิ่งลงมาจากชั้น2ของบ้านเพราะว่าผู้สูงวัยในบ้านเขานึกว่าเป็นสโตรกค่ะ
ใช่
ตะโกนเรียกลงมาหน่อยฉันเป็นสโตรกหรือเปล่า
ใช่ซึ่งถ้าเป็นประเทศที่เขามีแผ่นดินไหวบ่อยๆสิ่งแรกก็คือเขาก็ต้องมุดตัวลงเข้าไปใต้โต๊ะที่มันมีความแข็งแรงก่อน
อันนั้นคือมีทักษะ
ใช่มีทักษะก่อนเพราะว่าถ้าเราวิ่งมาเราไม่รู้นี่ว่าตอนนั้นแผ่นดินไหวมันจะแรงหรือไม่แรง
ค่ะ
เช่นว่าเกิดมันมีฝ้าเพดานที่ถล่มลงมาตอนที่เราวิ่ง
อันตรายมากเลย
อย่างเงี้ยครับ
ครูทำอะไรอยู่ที่ไหนคะตอนนั้น
ก็ความจริงแล้วตัวครูติงเองนะครับก็คือก็เป็นอาชีพที่เราเรียกว่าเป็นวิทยากรหรือเป็นติวเตอร์
อย่าบอกนะคะกำลังบรรยายอยู่
นะครับ ค่ะใช่ใช่ครับก็คือดังนั้นเวลาพูดอย่างเงี้ยก็จะมีการอ้างอิงถึงแบบ ต้องใช้คำว่าครูติงก็เป็นครูนะครับก็มักจะอ้างอิงเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนของเด็กไทย ซึ่งเนี่ยแหละครับเหมือนที่ครูติงพยายามบอกว่าเราเรียนมานะแต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่สู่ขั้นของการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งถ้าเป็นทักษะในเสาร์ที่21ก็คือ Life Skill นั่นเองก็คือทักษะชีวิต
ค่ะนี่น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ความตั้งใจของครูทุกๆคนนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ให้ลูกศิษย์มีความรู้ติดตัวไปแต่อยากให้ทุกคนมีทักษะที่เอาไปใช้ได้จริงอ่ะ
ใช่ติดตัวแล้วคือเอาดึงออกมาใช้ด้วย เพราะคุณถึงเชื่อว่าทุกคนนะเรามีอะไรติดตัวแต่ตอนใช้นี่สิครับปัญหา
ค่ะ <laughs> แล้ววันนี้นะคะเรื่องที่ครู จะมาคุยกับเราตลอด10ตอน
ครับ
นะคะครูก็ได้เกริ่นให้ทราบแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะเรื่องของการเกิดอุทกภัยซึ่งแบบโอ้โหหลังๆนี้ดูจะรุนแรงขึ้นนะคะครู
ครับ ฝนตกปุ๊บ
ท่วมละ
ท่วมละ
กรุงเทพแป๊บๆก็ท่วม
ใช่
พัทยาก็ท่วมค่ะ
ใช่ จริงๆเนาะเมื่อก่อนเราจะคิดว่ากรุงเทพเป็นเมืองน้ำท่วมเพราะว่าอยู่ที่ต่ำอ้าวแต่ตอนเนี้ยอ้าวเชียงใหม่เชียงราย
ก็ท่วม
ท่วมแล้วก็หนักด้วยอ้าว แต่ท่วมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะทำไมเชียงรายเชียงใหม่โคลนเต็มไปหมดเลย
มาจาก
นั่นแปลว่า
น้ำป่าหรือเปล่าคะ
อุทกภัยก็มีหลายแบบ ไม่ใช่ว่าอุทกภัยคือน้ำต้องท่วมนะและก็จะมีการสร้างคำใหม่ขึ้นมาก็คือน้ำรอการระบายนั่นแหละครับก็คือดังนั้นแปลว่านี่นะครับคือสิ่งที่ความจริงมีนักการศึกษาเนี่ยท่านเบนจามินบลูมท่านจัดระดับการเรียนรู้ของคนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วคนเราจะต้องเริ่มจากต่ำสุดเนี่ยคือความจำคือจำได้ว่ามันมีอะไรบ้างขั้นที่2คือเข้าใจ
ระบาย
แล้วขั้นที่3คือการนำมาใช้
จำเข้าใจนำมาใช้
จำใจใช้เห็นไหมครับเนี่ยดังนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เหมือนที่พี่นุชบอกว่าอุ๊ยเราอะมีอาวุธติดมือนะแต่ติดอะแล้วตอนใช้อะบางคนมีโอ้มีมีดยาวมากแต่ตอนใช้ใช้ไม่เป็น
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
กำลังนึกถึงพวกเครื่องดับเพลิงเหมือนกันนะครู
โอ้โห
มีทุกที่เลยอะ
เป็นไงครับอยากย้ายเต็มไปหมดเลย
แต่ถึงเวลาเกิดขึ้นมาบางคนแบบใช้ไม่ถูกเลยอะมือไม้สั่น
วิ่งทิ้งเครื่องดับไฟให้มันดับไฟเองครับ ใช่ครับ หรือบันไดหนีไฟ
อา
พอจะเปิดเอ้าล็อก
แล้วเราจะรอดกันไหมคะเนี่ย
เนี่ยแหละครับก็คือสิ่งที่อันนี้แหละครับที่รายการวันนี้เราต้องที่พี่นุชใช้บ่อยก็คือตระหนักรู้นะแต่สิ่งที่ครูติ่งเพิ่มก็คือตระหนักรู้แล้วเตรียมตัวนะฝึกซ้อมเพราะเราเคยได้ยินว่าช่วงหลังเนี่ยก็จะมีโรงเรียนโรงงานเริ่มมีการซ้อมหนีไฟ ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยนะครับเพราะถ้าเกิดไฟไหม้บนอาคารก็มักจะมีการสูญเสียเยอะ
ค่ะ
มันหนีไฟยังไงแต่ว่าต่อไปเนี่ยเราก็ควรจะซ้อมแผ่นดินไหวด้วยนะ
อืม
ถ้าตอนที่พี่นุชได้เดินทางไปแถวจังหวัดที่เคยเกิดสึนามิ
ค่ะ
เมื่อ 20 ปีแล้วเราจะเห็นว่าหลังจากเกิดสึนามิแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการสร้างอาคารเพื่อให้ทุกคนไปหนีสึนามิแต่ถ้าไปในปีปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่าอาคารเหล่านั้นก็เป็นอาคารร้างหมดแล้ว
อื ม เป็นไง อ้าว
นี่แหละครับคือสิ่งที่ครูติ่งบอกว่าอยากเน้นตรงที่การนำมาใช้จริงๆเพราะคำว่าทักษะ ทำไมมันมีคำว่าทักษะเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันทักษะคือแปลว่าใช้เป็นแต่ใช้อย่างชำนาญใช้อย่างคล่องแคล่วด้วย
อืม
เพราะอะไรครับเพราะถ้าเรานำความรู้ที่เรามีติดตัวแล้วเรามาสามารถใช้ได้จริงนี่ต่างหากครับที่จะสามารถแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นรอบตัวเราอย่างยั่งยืนจริงๆ
ค่ะ ซึ่งก็อยากให้คุณผู้ฟังนะคะติดตามรับฟังกันทุกตอนเลยนะคะเพราะว่าครูติ่งตั้งใจมากๆนะแต่ละหัวข้อที่นำเสนอมานั้นเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทุกๆคนนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากให้มีทั้งความรู้ความเข้าใจนะคะแล้วก็มีความพร้อมด้วยในการที่จะเตรียมใช้คำว่าตั้งรับได้ไหมคะครู
ใช่ครับ
กับทุกๆสถานการณ์
ใช่แล้วก็สิ่งที่ครูติ่งพยายามจะนำเสนอก็คือจริงๆแล้วอะทุกภัยธรรมชาติทุกปรากฏการณ์ทางสิ่งแวดล้อมมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงปุ๊บเช่นถ้าเกิดฝนตกหนัก ตามมาด้วยอุทกภัย
ค่ะ
พออุทกภัยปุ๊บพอน้ำไปขังที่ไหนนานๆก็เกิดแน่นอนดินเสียเอ่ยน้ำเน่าเอ่ย เห็นไหมครับดังนั้นมันก็จะเกิดตามมาหรือถ้าเกิดแห้งแล้งปุ๊บก็มีโอกาสเกิดไฟป่าเกิดอัคคีภัยพอเกิดอัคคีภัยเยอะขึ้นก็ทำให้เกิด ฝุ่นพิษอีก PM 2.5 เกิดฝนกรดนั่นแปลว่าปรากฏการณ์ต่างๆมันมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแปลว่าไม่ใช่แปลว่าฝนกรดคือฝนกรดนะ climate change คือ climate change นะอุทกภัยคืออุทกภัยนะแต่เราเคยได้ยินว่าเอ๊ะเวลาน้ำท่วมอ้าวมีบ้านนั้นไฟไหม้ด้วย
อืม
ทำไมอ่ะเพราะเวลาน้ำท่วมเราควรจะเอาคัทเอาท์ลง จริงไหมครับเพราะไฟกับน้ำเขาไม่ถูกกัน
อ๋อ ค่ะ
เวลาน้ำท่วมเนี่ยคนชอบขึ้นไปอยู่ชั้นสองละ พอขึ้นไปอยู่ชั้นสองปุ๊บแน่นอน โอกาสหนียากมากเลยนะแล้วก็ตอนที่น้ำท่วมที่เชียงรายปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำท่วมนานมากน้ำท่วมขังนานมากแล้วก็เราจะเห็นว่าจะมีจิตอาสาใช่ไหมครับก็เอาเรือไปบริจาคของแต่บางคนน่ะ เขาสามารถดำรงชีวิตด้วยตัวเขาเองได้เช่นบ้านเขามีโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ใช่ไหมครับเพราะความจริงแล้วทุกวันนี้บ้านเราหาซื้อเซลล์สุริยะหรือโซลาร์เซลล์ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนักและมันเป็นตัวเล็กๆซึ่งถ้าเราเอามาเมืองไทยเราต้องว่าแดดเราดีแดดเราแบบว่าเต็มที่เราเป็นลูกรักของพระอาทิตย์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นน่ะถ้าเราเอาแผงโซลาร์เซลล์รับแดดตลอดเวลาแปลว่ากลางคืนเนี่ย เราแทบไม่ต้องเปิดไฟข้างนอกบ้านก็ได้
หายห่วงเลย
จริงพอถ้าเราไม่เปิดไฟแปลว่าเราลดการใช้ไฟถ้าเรามองย้อนที่ต้นกำเนิดเลยไฟฟ้าในประเทศไทยผลิตมาจากแก๊สธรรมชาติแล้วก็ถ่านหิน
อา อืม
ซึ่งทุกครั้งการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราเคยเรียนการผลิตไฟฟ้าทำยังไง เราต้องเอาเชื้อเพลิงจากซากดึกดำบรรพ์แค่บอกแล้วซากดึกดำดำเนี่ยคือตัวธาตุคาร์บอนเลย ธาตุคาร์บอนเลยดังนั้นเมื่อเผาต้มน้ำอ้าวเกิดควันเห็นไหมครับว่า
ค่ะ
ถ้าเราใช้พลังงานทดแทนพลังงานทดแทนคืออะไรก็คือมาทดแทนซากดึกดำบรรพ์เพราะเรารู้ว่าซากดึกดำบรรพ์เนี่ยมันเกิดควันซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นลูกรักดวงอาทิตย์เลยซึ่งแดดดีและยังไม่พอบางที่ลมดีมากพอลมดีมากเอ้า
พลังงานลมก็เอามาใช้ได้อีกโอ้โฮ
ใช่อีกเห็นไหมครับและเมืองไทยเรายังมีอาชีพเป็นการเกษตรอีก
ค่ะ
ทุกทีเกี่ยวข้าวเสร็จ เกี่ยวอ้อยเสร็จ เผาก็เกิด PM 2.5 ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเอามาหมักก็ทำให้เกิดเป็นแก๊สชีวภาพ
อื ม อืม
อย่างนี้ครับดังนั้นนะก่อนที่เราจะรอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยครูติ่งถึงพยายามคิดประเด็นที่เราจะมาคุยกันก็คืออยากให้เราทุกคนเริ่มต้น
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
จากตัวเราก่อน
ค่ะที่ตัวเราบ้านของเราครอบครัวของเรานี่แหละนะคะนี่แค่เปิดตัวกันนะคะแหมยังสนุกสนาน
ครับ
น่าติดตามขนาดนี้นะคะตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะอยากให้คุณผู้ฟังรอติดตามกันได้เลยนะคะเพราะว่าครูติ่งจัดเต็มค่ะ10ตอนนี้มีทั้งสาระความรู้ครบครันเลยนะคะวันนี้เวลาของชีวิตดีมีความสุขค่ะมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะท่านสามารถติดตามรับฟังผ่านทางเว็บไซต์วิทยุศึกษา www.moeradio.thai.net และ YouTube ของวิทยุศึกษาเสนอแนะความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของวิทยุศึกษาได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ครูติ่งค่ะอาจารย์ดร.กรกฤชศรีวิชัยนะคะและดิฉันนงนุชประเสริฐวชิรกุลค่ะคงจะต้องลาทุกท่านไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะคะกับรายการชีวิตดีมีความสุขขอบพระคุณครูมากๆนะคะ
ครับขอบพระคุณคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ